โฮมุนครุสผู้เป็นตัวตนแห่งความโลภที่เขานั้นนะครับอยากจะครอบครองทุกสิ่งโฮมุนครุสเพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่มีความคิดเป็นอิสระจนเกิดการต่อต้านกับท่านพ่อผู้ให้กำเนิดโฮมุนครุสตัวนี้นั่นเองนะครับส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักๆนะครับในเรื่องแขนกลคนแปรธาตุอีกด้วยเขาเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับในเรื่องกันเลยทีเดียวใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาไปดูเรื่องราวของโฮมุนครุสสุดแกร่งนะครับที่มีบทบาทไม่น้อยกันเลยทีเดียวในเรื่องอย่างกรีดกันครับ กรีดนั่นเองนะครับเป็นโฮมุนครุสที่น่าสนใจมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นนิสัยนะครับที่ต้องการจะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างหรือการที่เขานั้นเป็นเพื่อนกับมนุษย์นั่นเองนะครับก็ทำให้บทบาทของเขาในเนื้อเรื่องนั้นแตกต่างจากโฮมุนครุสตัวอื่นๆในเรื่องเนี่ยพอสมควรกันเลยทีเดียววันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของเขากันครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องขอเตือนมันอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะได้มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องในอนิเมะแขนกลคนแปรธาตุหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อหาสาระสำคัญตรงส่วนนี้ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับเอาละครับแล้วเราก็มาดูในส่วนแรกของเขากันก่อนดีกว่านั่นก็คือในส่วนของประวัติครับประวัติของกรีดนั่นเองนะครับไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายครับเนื่องจากตัวของเขานั้นเป็นโฮมุนครุสที่มีอายุราวๆกว่า200 ปีนะตัวของกรีดนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับให้เป็นโฮมุนครุสตัวที่3โดยท่านพ่อครับเมื่อกรีดนั่นเองนะครับเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ทำตามคำสั่งของท่านพ่อมาอย่างยาวนานนับร้อยปีเลยทีเดียวแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกรีดก็ได้แยกทางกับท่านพ่อและพี่น้องโฮมุนครุสตัวอื่นๆเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นนะครับอาจจะไม่สามารถตอบสนองความโลภของเขาได้นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยกรีดก็ได้ทำการรู้จักกับคิเมร่า4คนนะครับที่มีชื่อว่ารอปิโดมาเชลแล้วก็ดอเซลโตครับรวมถึงกรีดนะครับก็ได้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยมาเป็นลูกน้องของตัวเองอีกด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการทำความรู้จักคร่าวๆกับตัวละครตัวนี้นะก่อนที่จะไปเข้าเนื้อเรื่องหลักกันครับ
Money and women, power and sex, status, glory. I demand the
ทีนี้เนี่ยเรามาดูบทบาทของกรีดในเนื้อเรื่องหลักกันดีกว่าครับกรีดนั่นเองนะครับได้รับรู้เรื่องราวของ2พี่น้องเอลริกโดยเฉพาะเรื่องของอาฟองเซ่ที่เขานั้นเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในชุดเกราะมันจึงทำให้ตัวของกรีดนั้นเกิดความสนใจนะครับในตัวของอาฟองเซ่มากๆเลยและเขาคิดว่าการอยู่ในสถานะเดียวกันกับอาฟองเซ่นั่นเองอาจจะนำพาไปสู่หนทางการเป็นอมตะที่แท้จริงก็เป็นไปได้กรีดนั้นนะครับได้สั่งให้ลูกน้องของเขานะครับที่เป็นคิเมร่าเนี่ยไปลักพาตัวของอาฟองเซ่มาเมื่อได้ตัวของอาฟองเซ่มาแล้วนะครับกรีดก็พยายามจะพูดคุยผูกมิตรกับอาฟองเซ่รวมไปถึงเขานั้นได้เล่าเรื่องกำเนิดของคิเมร่านะครับรวมไปถึงเรื่องของเขาที่เป็นโฮมุนครุสให้กับอาวฟังอีกด้วยเขานั่นเองนะครับได้ทำการเล่าเรื่องกำเนิดของคิเมร่ารวมไปถึงเรื่องที่เขานั่นเองนะครับเป็นโฮมุนครุสให้กับตัวของอาวฟังเพื่อทำให้อาวนั้นเกิดความไว้ใจขึ้นมาครับและกรีนนั้นจึงได้ถามถึงวิธีที่จะผนึกร่างกายลงในชุดเกราะเหมือนกับอาวแต่อาวนั้นก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยอาวนั้นก็ได้สูญเสียความทรงจำในตอนที่แปรธาตุไปในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นนะครับจู่ๆเนี่ยเอ็ดนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับกรีนนั้นจึงได้ทำการต่อรองกับเอ็ดว่า ให้เอ็ดนั้นบอกวิชาแปรธาตุเพื่อผนึกวิญญาณลงในชุดเกราะให้กับกรีดครับแล้วกรีดนั้นจะบอกวิธีสร้างโฮมุนครุสให้กับเอ็ดฟัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เท่าเทียมครับแต่ตัวของเอ็ดนั้นก็ไม่ยอมนะเขานั้นจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับกรีดอย่างดุเดือดในช่วงแรกนั่นเองนะครับกรีดไม่ได้ใช้พลังชุดเกราะของเขาอย่างเต็มที่ จึงโดนเอ็ดเนี่ยอัดไปแบบเต็มๆครับแต่ภายหลังนั่นเองนะครับเขาก็ได้ใช้พลังชุดเกราะเข้าครอบคลุมร่างกายทำให้ตัวของเอ็ดนั้นสู้ได้อย่างยากลำบากเลยล่ะครับในตอนที่เอ็ดนั้นกำลังจะเสียท่านั่นเองอิซุมินะครับก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นออกมาช่วยเหลือเอ็ดในการต่อสู้กับกรีดกรีดที่เห็นท่าไม่ดีในตอนนั้นเนี่ยจึงพยายามจะถอนตัวออกครับเพราะว่าลูกน้องของเขานั้นนะครับได้ตัวของอัลฟองเซ่ไปแล้ว เมื่อกรีดนั้นได้หนีไปตามท่อระบายน้ำนะครับเขาก็ได้เจอเข้ากับคิงแบดลี่ในตอนนั้นเนี่ยกรีดก็ไม่ได้รู้นะครับว่าตัวของแบดลี่นั้นเป็นโฮมุนครุสเขาจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับแบดลี่จนถูกแบดลี่นั้นฟันเข้าไปหลายครั้งเลยล่ะและในตอนนั้นเองครับแบดลี่ก็ได้เปิดเผยว่าตัวของเขาเองก็เป็นโฮมุนครุสเช่นกันนะจนตัวของกรีดในขณะนั้นเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากกรีดนั้นถูกแบดลี่ฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปกว่า 15 ครั้งจนลูกน้องของกรีดนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยเหลือกรีดในการต่อสู้กับแบดลี่แต่ลูกน้องของกรีดนั่นเองนะครับก็ได้ถูกแบดลี่ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมกรีดนั้นโกรธมากเลยล่ะครับที่แบดลี่นั้นฆ่าลูกน้องของเขาเขาเนี่ยจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับแบดลี่อีกครั้งแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะตัวของแบดลี่ได้เลยล่ะครับกรีดนั้นนะครับได้ถูกแบดลี่จับตัวไปยังรังลับนะครับของพวกโฮมุนครุสและกรีดนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับการที่เขานั้นได้เจอกับพี่น้องโฮมุนครุสคนอื่นๆและแม้ว่าเขานั้นจะถูกจับกุมตัวนะครับแต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้หวาดกลัวแถมยังฝีปากดีอยู่เหมือนเดิมนะท่านพ่อนั่นเองนะครับจึงได้ถามกับกรีดว่าเขานั้นจะกลับมารับใช้ท่านพ่อเหมือนเดิมได้หรือเปล่าแต่กรีดก็ปฏิเสธไปครับท่านพ่อเนี่ยจึงได้ทำการนำตัวของกรีดนั้นไปหลอมด้วยความร้อนครับกรีดนั้นได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดนะแต่ถึงแบบนั้นแล้วนั่นเองครับเขาก็ยังพูดท้าทายท่านพ่ออยู่ตลอดและยังหัวเราะออกมาด้วยความบ้าคลั่งครับก่อนที่จะถูกสกัดให้เป็นน้ำศิลานักปราชญ์สีแดงหลังจากนั้นเนี่ยท่านพ่อนะครับก็ได้ดื่มน้ำศิลานักปราชญ์ของเขาไปในตัวเพื่อให้พลังนั้นกลับคืนสู่เขานั่นเองครับทีนี้เนี่ยท่านพ่อก็ได้คิดว่าเขานั้นนะครับจะต้องคืนชีพให้กับกรีดอีกครั้งเพื่อที่จะได้ทดแทนลัดที่ตายไปครับท่านพ่อเนี่ยจึงได้นำศิลานักปราชญ์นะครับที่มีดวงวิญญาณของกรีดใส่เข้าไปในบาดแผลของหลินเหยาเพื่อให้หลินเหยานั้นกลายเป็นโฮมุนครุสในจิตใต้สำนึกของหลินเหยานั่นเองนะครับตัวของหลินเหยาเนี่ยได้พูดคุยกับกรีดพวกเขานั้นได้พูดคุยกันอย่างถูกคอนะครับจนเริ่มเป็นเพื่อนกันจนหลินเหยานั้นนะครับได้มอบร่างของเขานั้นให้กับกรีดแต่โดยดีครับโดยที่พวกเขานั้นสามารถสลับร่างกับหลินเหยาได้อย่างอิสระจากนั้นเนี่ยกรีดก็ได้ใช้ร่างของหลินเหยานะครับในการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดและเขานั้นก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับเอ็ดเวิร์ดตามคำสั่งของท่านพ่อในระหว่างที่ต่อสู้กับเอ็ดอยู่นั่นเองครับกรีดก็ได้ปล่อยให้หลินเหยาออกมาชั่วขณะจนทำให้เอ็ดรู้ว่าในตัวของหลินเหยานั่นเองนะครับก็ยังคงมีสติเหลืออยู่ส่วนกรีดเองนะครับก็สูญเสียความทรงจำที่ลูกน้องของเขานั้นถูกแบดลี่ฆ่าตายเขาจึงไม่ได้คิดแค้นอะไรกับแบดลี่ในตอนนั้นนั่นเองครับเขาเนี่ยได้ฝากข้อความนะครับที่เขียนโดยหลินเหยาไปให้เอ็ดนะครับเพื่อทำการยืนยันนะครับว่าหลินนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ในร่างของเขาแม้จะถูกกรีดเข้าควบคุมอยู่ก็ตามจากนั้นเนี่ยกรีดก็ได้ถูกท่านพ่อนะครับสั่งให้คอยดูแลอุโมงค์ซึ่งเป็นแผนในการสร้างศิลานักปราชญ์ขึ้นมาครับโดยให้กรีนนั้นฆ่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เข้ามาในอุโมงค์ใต้ดิน หลังจากนั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ตัวของบิโดนั่นเองนะครับที่เป็นลูกน้องของกรีดเข้ามาหายังอุโมงค์ใต้ดินจนเกิดมาเจอเข้ากับกรีดครับกรีดเนี่ยได้จำลูกน้องของตัวเองไม่ได้นะและเขานั้นจึงเข้าทำร้ายปิโดอย่างสาหัสเมื่อปิโดนะครับเห็นพลังโล่สุดแกร่งของกรีดเขาก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะครับว่าชายคนนี้เป็นกรีดไม่ผิดแน่บิโดนั่นเองนะครับจึงได้พยายามพูดถึงเรื่องเก่าๆเผื่อว่าตัวของกรีดนั้นจะได้นึกออกแต่กรีดนั้นนะครับก็กลับฆ่าบิโดจนตายในตอนที่บิโดตายนั่นเองครับกรีดนั่นเองนะครับก็กลับได้รับความทรงจำหวนคืนกลับมาเพราะความทรงจำของพวกเพื่อนๆของเขานั้นได้ไหลเข้ามาในหัวครับเมื่อกรีดจำเรื่องทุกอย่างได้แล้วเนี่ยเขาจึงได้บุกไปที่บ้านของแบรดลีย์เพื่อฆ่าแบรดลีย์นะครับในโทษฐานที่แบรดลีย์นั้นเคยเป็นคนที่ฆ่าพวกเพื่อนๆรวมไปถึงลูกน้องของเขาครับกรีดนั้นได้ทำการต่อสู้กับแบรดลีย์อย่างสุดกำลังด้วยความโกรธแต่ก็ไม่อาจต้านทานความแข็งแกร่งของแบรดลีย์ได้ครับเขาจึงได้ทำการรีบหนีออกมาตั้งหลักก่อนหลังจากนั้นกรีดนะครับก็ได้ถูกหลินเข้าควบคุมร่างจนไปเจอกับเอ็ดครับกรีดนั้นได้บอกกับเอ็ดว่าเขานั้นนะครับได้ทำการทรยศต่อพวกโฮมุนครุสเรียบร้อยแล้วและต่อไปนี้เขาจะใช้ชีวิตตามใจของตัวเองอย่างอิสระแต่ตัวของเอ็ดนั้นก็กลับขอร้องให้กรีดนั้นมาเป็นเพื่อนกับเขาครับคำขอร้องของเอ็ดนั้นก็ทำให้กรีดตกใจมากเลยนะเพราะเขานั้นเพิ่งจะสูญเสียเพื่อนไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกรีดก็ได้มาเป็นเพื่อนกับพวกเอ็ดถึงแม้ว่าพวกเขานั่นเองนะครับจะบอกว่าพวกเอ็ดนั้นเป็นลูกน้องของเขาก็ตามทีนะต่อมาหลังจากนั้นนะครับพวกของกรีดนะก็ได้ไปเจอกับแวนโฮเอนฮามครับพร้อมกับการที่โฮเอนฮามนั้นเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของเขาทั้งหมดให้กับกรีดฟังเมื่อกรีดได้ฟังดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงได้ทำการร่วมมือกับเอ็ดนะครับในการขัดขวางแผนการของท่านพ่อในทันทีในคืนนั้นนั่นเองนะครับไพรเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นกรีดจึงได้ให้หลินนะครับเข้าควบคุมร่างและทำการเข้าต่อสู้กับไพรรวมไปถึงกัตโทนี่เพราะหลินนั้นสามารถต่อสู้ในที่มืดได้ดีกว่าครับเมื่อกัตโทนี่นั้นได้ตายลงไปนะครับและไพรนะครับก็ถูกกักขังกรีดเนี่ยจึงได้ใช้จังหวะนี้มุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัลในทันทีเมื่อถึงวันแห่งสัญญามาถึงแล้วเนี่ยกรีดนะครับก็ได้ทำการเข้าช่วยเหลือทหารของบริกส์ในการต่อสู้กับแบรดลีย์ครับกรีดนั้นสามารถต่อสู้กับแบรดลีย์ได้อย่างทัดเทียมเลยนะแต่เมื่อแบรดลีย์นั้นได้เปิดผ้าปิดตาออกมาแล้วก็ทำให้ตัวของกรีดนั้นเสียเปรียบมากๆเลยในระหว่างที่ต่อสู้อยู่นั้นกรีดก็ได้รับความช่วยเหลือจากทหารของบริกอยู่เรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นเองครับว่าเขาก็ไม่สามารถจัดการกับแบรดลีย์ได้นะฟูนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือกรีดต่อสู้กับแบรดลีย์แต่จนแล้วจนรอดนะครับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาแบรดลีย์ลงครับการต่อสู้ในครั้งนั้นก็จบลงด้วยการตายของฟูและแบรดลีย์นะก็ได้ถูกยิงจนตกน้ำไปหลังจากนั้นกรีดนะครับก็ได้รับคำสั่งเสียจากร้อยเอกบัคคเนียนะครับเพื่อออกอาละวาดในการจัดการกับทหารของรัฐบาลจนราบคาบเลยล่ะครับทีนี้เนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ท่านพ่อนั้นนะครับได้ทำการสังเวยวิญญาณของชาวอเมทริสได้สำเร็จจนกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบครับกรีดเนี่ยก็ได้ทำการร่วมมือกับคนอื่นๆนะครับในการต่อสู้กับท่านพ่อเมื่อกรีดได้เห็นพลังของท่านพ่อแล้วเนี่ยเขาก็ได้เกิดอยากได้พลังของท่านพ่อขึ้นมาครับกรีดนั้นจึงได้ทำการโจมตีใส่ท่านพ่อแต่ก็กลับถูกท่านพ่อนะครับสูบเอาศิลานักปราชญ์ในตัวออกไปแต่ในตอนนั้นกรีดเองนะครับก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันนะเขาพยายามดูดพลังของศิลานักปราชญ์ให้ออกมาจากตัวของท่านพ่อเช่นกันในระหว่างนั้นนะครับพวกของเอ็ดนะก็ระดมการโจมตีใส่ท่านพ่ออย่างต่อเนื่องจนพลังของท่านพ่อนั้นเนี่ยได้เริ่มอ่อนแอลงครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกรีดนะครับก็ได้เข้าใจตัวเองว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือเพื่อนนั่นเองครับ แต่แล้วเนี่ยจู่ๆนั้นท่านพ่อก็ได้พุ่งเข้ามาหากรีดและแทงมือเข้าไปที่ร่างของกรีดพร้อมกับการดูดพลังของศิลานักปราชญ์ในตัวของกรีดออกไปจนหมดในตอนนั้นกรีดนะครับก็ได้ทำการบอกลากับหลินและเข้าไปอยู่ในตัวของท่านพ่อพร้อมกับการที่กรีดนั้นนะครับได้ทำให้ตัวของท่านพ่อนั้นเปลี่ยนเป็นคาร์บอนที่ย่อยสลายง่ายจนทำให้ร่างของท่านพ่อนั้นนะครับเกิดความเสียหายอย่างหนักและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านพ่อก็ได้ดึงกรีดออกมาจากร่างกายได้ทันซึ่งในตอนที่เขานั้นกำลังจะสลายไปนั่นเองนะครับเขาก็ได้มองเห็นใบหน้าของเพื่อนๆเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับความต้องการสุดท้ายของเขาที่ตัวของกรีดเคยได้มีครอบครองกันแล้วล่ะครับจากนั้นกรีดก็ได้สลายไปก็เป็นอันจบบทบาทของกรีดในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับ
Ah, you fell for it! Hook, line, and sinker, you little pissant!
ทีนี้เนี่ยเรามาดูความสามารถของกรีดกันบ้างครับด้วยความที่กรีดนั้นเป็นโฮมุนครุสมาตั้งแต่เกิดนะรวมไปถึงมีชีวิตยืนยาวมาเนี่ยราวๆประมาณ200 ปีมันก็ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้และทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งคุณสมบัติความแข็งแกร่งของกรีดนั้นนะครับก็จะเหมือนกับโฮมุนครุสตัวอื่นๆทั่วไปเลยอย่างแรกก็จะเป็นความอมตะไม่แก่ไม่ตายนะกรีดนั้นมีความอมตะและร่างกายของเขานั้นก็จะไม่แก่มันนั้นจะคงสภาพเป็นวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าเวลานั้นจะผ่านไปยาวนานแค่ไหนครับอีกทั้งยังไม่ต้องการอาหารหรือน้ำก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ความสามารถถัดไปก็คือการฟื้นฟูเมื่อร่างกายของกรีดนั้นได้รับบาดเจ็บครับมันจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วจนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้งครับแต่มันนั้นก็จะมีการจำกัดจำนวนการตายของกรีดอยู่เช่นกันซึ่งมันนั้นก็ขึ้นอยู่กับพลังของศิลานักปราชญ์ที่อยู่ในตัวของเขานั่นเองความสามารถต่อมาก็คือภูมิคุ้มกันครับร่างกายของกรีดนั่นเองนะครับมีภูมิคุ้มกันต่อพิษทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งสารก่อภูมิแพ้ต่างๆนะครับก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับเขาได้ครับความสามารถถัดไปก็คือความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพกรีดนั้นมีพละกำลังที่สูงมากๆโดยที่เขานั้นเองนะครับมีทักษะในการต่อสู้ที่เหนือชั้นและมีประสาทการรับรู้นะครับรวมไปถึงการตอบสนองที่ดีเลิศมากๆมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อเลยแหละครับสามารถจู่โจมศัตรูได้อย่างรวดเร็วความแข็งแกร่งของเขานั้นนะครับเราจะสังเกตได้จากการที่เขานั้นสามารถถล่มทหารของรัฐบาลได้อย่างรวดเร็วจนราบคาบกันเลยล่ะครับเขานั้นนะครับพอที่จะประมือกับแบรดลีย์อยู่ได้บ้างนะแต่ก็ยังคงไม่สามารถเอาชนะกับ Ultimate Eye ของแบรดลีย์ได้แต่ถึงแบบนั้นครับตัวของกรีดนั้นก็ยังมีความแข็งแกร่งมากๆด้วยความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นของเขานะครับนั่นก็คือโล่สุดแกร่งและ Ultimate Shield นั่นเองกรีดนั้นสามารถเปลี่ยนร่างกายของตัวเองนะครับให้กลายเป็นคาร์บอนได้ซึ่งมันนั้นจะแข็งตัวอย่างรวดเร็วครับดาบหรือลูกกระสุนนั้นจะไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังของกรีดได้เลยโดยที่กรีดนั้นเองนะครับมักจะทำให้มือของตัวเองนั้นแข็งเป็นกรงเล็บเพื่อใช้ในการฟาดฟันศัตรูได้อย่างรวดเร็วแต่จุดอ่อนของกรีดก็คือเมื่อเขานั้นเจอกับนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีวิชาการแยกส่วนเกราะของกรีดนั้นก็จะถูกแยกส่วนและแตกออกไปได้อย่างง่ายดายเช่นกันอย่างในตอนที่กรีดนั้นสู้กับเอสรวมไปถึงอิซึมินะครับที่ทั้งคู่นั้นมีความเข้าใจในส่วนประกอบร่างกายของกรีดที่เป็นคาร์บอนจนว่าเขานั้นสามารถแยกส่วนมันได้นั่นเองและนี่นั้นมันก็คือความสามารถของกรีดที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ของกรีดกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันบ้าง คนแรกที่เรานั้นจะต้องพูดถึงก็คือท่านพ่อครับ ท่านพ่อนั้นเป็นคนที่สร้างกรีดขึ้นมาครับ ในช่วงแรกนะเขาก็ทำตามคำสั่งของท่านพ่อดีๆนะนับร้อยปีกันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความโลภของกรีดเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมา โดยที่เขานั้นคิดว่าการทำตามคำสั่งของท่านพ่อนั้น ไม่สามารถทำให้เขานั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้เนี่ยมาครอบครองได้ เขาเนี่ยจึงได้ทำการตัดสินใจแยกทางกับท่านพ่อ รวมไปถึงพี่น้องโฮมุนครุสคนอื่นๆ เพื่อทำตามใจตัวเองครับ กรีดนั้นไม่ได้เคารพท่านพ่อของตัวเองตั้งแต่แรกเหมือนกับโฮมุนครุสตนอื่นๆนะ และในตอนท้ายเขาเองนะครับก็พยายามจะแย่งชิงพลังของท่านพ่อมา เพราะอยากจะครอบครองโลกนั่นเอง ส่วนพวกพี่น้องโฮมุนครุสนั่นเองครับกรีดเนี่ยก็ไม่ได้มีความผูกพันกับพี่น้องโฮมุนครุสของตัวเองเลยล่ะครับ เขานั้นไม่เคยมีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับพี่น้องของตัวเองเลยแม้แต่น้อย เขามักจะดูถูกการแต่งตัวของเอนวี่อยู่เสมอครับ พร้อมกับการยั่วโมโหพี่น้องคนอื่นๆอยู่ตลอด ซึ่งมันนั้นก็เป็นนิสัยของกรีดนะครับที่ต้องการเป็นใหญ่เหนือผู้อื่นครับ คนถัดไปเนี่ยก็คงจะเป็นหลินเหยานั่นแหละครับ กรีดนั้นถูกใจหลินเหยานะครับที่ยอมให้เขานะเข้าควบคุมร่างแต่โดยดี เพราะหลินนั้นต้องการที่จะครอบครองพลังนะครับของศิลานักปราชญ์อยู่แล้วนั่นเอง เขานั้นสลับกันออกมาตามสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมครับทำให้ตัวตนของกรีนนั้นมีวิชาการต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งคู่นั้นเป็นคู่หูที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ เมื่ออยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วเนี่ยกรีดก็ยอมรับในตัวของหลินนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกรีดก็ได้ยอมรับว่าหลินนั้นเป็นเพื่อนของเขา คนถัดไปก็คงจะเป็นพวกเอ็ดและอาร์นี่แหละ ในช่วงแรกกรีดนั้นมองว่าทั้งคู่นั้นเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนที่ไม่ค่อยมีความคิดและทักษะการต่อสู้นะ แต่เมื่อพวกเขานั้นได้สู้กันแล้วเนี่ยกรีดก็ยอมรับว่าทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งมากๆ เอ็ดนั้นเป็นคนแรกนะครับที่มาขอเป็นเพื่อนกับกรีดทำให้กรีดนั้นตกใจมากๆเลยแหละครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยกรีดก็เลือกที่จะยอมเป็นเพื่อนกับเอ็ดจนทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือเพื่อนนั่นเอง ซึ่งก๊กท้ายที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นก๊กลูกน้องรวมไปถึงเพื่อนๆของเขาที่เป็นคิเมราพวกลูกน้องของกรีดนั้นสนิทกับกรีดมากๆเลยแหละครับ พวกเขานั้นเชื่อใจและมีเป้าหมายเดียวกันเสมอ กรีดนั้นเป็นห่วงลูกน้องของตัวเองมากๆครับ แม้จะไม่ได้พูดออกมานะ แต่การกระทำของเขาเนี่ยก็บ่งบอกออกไปทั้งหมดนะปิดไม่อยู่ เมื่อลูกน้องของเขานั้นถูกแบดลี่ฆ่านั่นเองครับกรีดก็โกรธมากๆ และเมื่อความทรงจำของเขานั้นกลับคืนมาเนี่ยกรีดจึงได้รีบไปจัดการแบดลี่ในทันทีเพื่อล้างแค้นให้กับลูกน้องของเขาที่ถูกแบดลี่ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมนั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องการันตีเล็กๆน้อยๆแล้วนะว่าตัวของกรีดนั้นก็รักลูกน้องเป็นห่วงลูกน้องของตัวเองค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวครับ เรื่องความสัมพันธ์ของกรีดนะครับกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะ
Also got a lizard and a crocodile, and the little runt you took down earlier tends.
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องลับๆหรืออาจจะไม่ลับของกรีดกันบ้างครับ ข้อแรกนั้นกรีดเป็นคนที่ชอบผู้หญิงที่แข็งแกร่ง อย่างเช่นตัวของลันฟานะครับมากๆเลยล่ะ โดยที่กรีดนั้นมักจะประทับใจในการต่อสู้ของเธอนั่นเองครับ ข้อที่ 2 จากการสำรวจคะแนนความนิยมของตัวละครแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองครับกรีดได้อยู่ในอันดับที่ 12 ข้อที่3นะครับแม้ว่ากรีดนั่นเองนะครับจะต้องการครอบครองทุกสิ่ง แต่สิ่งเดียวนะครับที่เขาสรุปออกมาแล้วแล้วก็รู้นะครับในวาระสุดท้ายของชีวิต นั่นก็คือตัวของเขาอยากจะมีเพื่อนครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบาปแห่งความโลภนะครับที่มีชื่อว่ากรีดจากเรื่อง fullmetal alchemist นะครับหรือว่าแขนกลคนแปรธาตุที่ทางเรา Anidex นั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมาเนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี้อีกด้วยนะ รวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขเนื้อหา ในส่วนที่เราตกหล่นกันเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex นั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นได้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ